โอ้ได้แล้ว
I got $1,500.
You got 15. ทุกคนเราจะไปตรงนี้ ตอนนี้เราอยู่เหนือคิวบานะคะ
Then Haiti, and down here to past Jamaica. Keep going south.
แล้วเรากำลังจะไปอารูบ้า ตรงนี้คืออารูบ้านะคะ อันเล็กๆ ถัดมาเป็นคิวราเซา อยู่เหนือเวเนซุเอลานะคะทุกคน ไม่ไกล Good morning วันนี้วันที่2นะคะ ทะเลน้ำใสมากทุกคน
ตอนนี้เรือก็ล่องไปเรื่อยๆ ใช้เวลาประมาณ 3 วันถึงจะไปถึงอรูบ้านะคะ เดี๋ยวเราออกไปหาอะไรกิจกรรมอะไรทำกันดีกว่าค่ะ ทุกครั้งที่พนักงานทำความสะอาดมานะคะ ก็จะมีตัวตุ๊กตาแบบนี้มาเนาะบนเตียง
ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะทุกคน breakfast แล้ววันนี้ก็คือ breakfast ของเราวันนี้นะคะ
บนครูซก็จะมีร้านอาหารให้เลือกเยอะแยะมากเลยนะคะ แต่เช้านี้เราเลือกมาที่บุฟเฟ่ต์นะคะ
เขามี hot chocolate ด้วยนะ
มาเดินย่อยอาหารนะคะ เดินไปเดินมาได้สร้อยข้อมือสร้อยคอเฉยเลย
1 นิ้ว 3 เหรียญโอ้ได้แล้ว 2 เส้น
It's all you too.
เย้ I got it.
เมื่อกี้เขาประกาศว่ามีแจกของฟรีนะคะกำไลฟรีเราเห็นของฟรีไม่ได้ก็มาต่อแถวกับเขาเนาะสายช้อปปิ้งนะคะ บนเรือมีทุกอย่างเลย กระเป๋านาฬิกาแหวน เครื่องประดับนะคะ วันนี้นะคะกิจกรรมไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะสำหรับช่วงเที่ยงนี้ก็คือเป็นแกะสลักน้ำแข็งนะคะ ก็มาส่องดูแป๊บหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราจะไปต่อนะคะกินอีกแล้วท้องจะแตก ตรงนี้เป็นซุ้มบาร์บีคิวนะคะ เขาบอกว่าต้องมาตำ
มื้อเที่ยงนะคะ
Not as good as Todd's.
ฮะ
I'm VIP, baby. Just like you.
จังหวะที่รอนะคะ มีเวลาว่างนิดๆหน่อยๆ ไม่ได้เลย พี่แกชอบมาก
โอ้โอ้แวะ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  Whoa, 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 whoa! I told you.
Time to walk away.
I told you to play this machine. $100. Wow! ตึงตึงตึงเย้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 คนนี้ลัคกี้วันนี้นะคะ
We need to get the firework over here.
One more. One more.
See, and it holds your wild. That's another
Yeah, that's another good one.
300.
Another 300. What? Wow! Wow!
Pay me.
Then you get to pay the tax.
I got $1,500.
1,500นะคะทุกคนวู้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  <laughs>
That's all happens when you're P-ba.
Yeah, when you ผีบ้า you got the money.
มาจ้ะ บิงโกจ้า รวยรวยรวย
Mat before.
Blue card.
Max so good, you feel amazing about yourself. Because so you should cards only. As I said, your cards are perfectly in order.
Round two for winning money today.
So it's going to be the blue game first, then the orange card, and then the green card, along with the I-25.
Babe, they're already starting.
I-25.
สรุปบิงโกรอบนี้ไม่ได้เงินอะไรเลยนะคะ ได้แต่เสื้อยืดกลับมา
The Caribbean Sea, Caribbean Ocean. ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปอารูบ้านะคะทุกคน Aruba, Jamaica, ooh, I wanna see
It's all part of Cuba. It's part of Cuba.
you to Bahamas, Antigua, ooh, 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 I don't know how to sing. ตอนนี้เรากำลังมาทานดินเนอร์นะคะ ให้ดูชุดวันนี้ สีสันสดใส Good morning ทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา 10โมงครึ่งนะคะ Day 3 วันนี้วันที่ 3 นะคะ กับการล่องเรือไปอารูบ้ายังไม่ถึงนะคะทุกคน วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ เดี๋ยวพาไปดูห้องซาวน่า ห้องสปานะคะ ก็คงจะไปเล่นน้ำแถวแถวสระว่ายน้ำนะคะ ตามมาดูกันค่ะ ยังอยู่ท่ามกลางทะเลอยู่นะคะ
อันนี้เป็นแผนที่นะคะ จะบอกไว้ว่าเราอยู่ตรงไหนแล้วถึงไหนแล้วนะคะ ทุกห้องจะมีทีวีนะคะ เขาก็จะเซตโปรแกรมไว้ให้
Ah, this is Haiti. Okay.
Yeah, that's Haiti right there, and that's Jamaica.
You block me everything.
That's Dominican Republic, where we're going.
This is Haiti. อันนี้เฮติจาเมกานะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนเย็นแล้วนะคะ 17:25 นาทีใกล้เวลาดินเนอร์อีกแล้วค่ะ ลมแรงมาก แต่อากาศดีนะคะ อากาศเย็น ไม่ถึงกับร้อนมาก
เหมือนเป็นโรคจิตอยู่อย่างหนึ่งชอบดูพระอาทิตย์ตกดินกลางทะเลนะคะ มันสวยมากจริงๆนะ ดูค่ะ ขอไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ เดี๋ยวจะไปทานดินเนอร์กันค่ะ
Ooh, very nice. Huh.
Interesting. Medium rare though, but we'll see.
It's fine. Woohoo!
Very nice. Wow.
Take care, sir. Ooh, look at that collapsed.
อันนี้ก็เป็นภาพรวมหลังจากที่เราดูโชว์เสร็จแล้วนะคะ เราไม่สามารถถ่ายวิดีโอให้ดูได้นะคะ เขาห้ามเนาะ คืนนี้พระจันทร์สวยมาก พระจันทร์เต็มดวงนะคะ หมดไปแล้วกับอีกหนึ่งวัน วันที่ 3 ของเรานะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราก็จะถึงอารูบ้าแล้วค่ะ
Say goodbye to the moon again. Here it goes.
Bye bye. Good night, mommy.
Some eclipse.
หมดเวลาแล้วเข้านอนกันนะคะทุกคน Good night ค่ะ บ๊ายบาย.